หลายครั้งปัญหาชีวิตที่รุมล้อมเข้ามาในชีวิตของคนเรา ร้อยแปดพันเก้าเรื่องราวที่คุณพบเจออยู่ คุณอาจจะมีคำถามแล้วก็รู้สึกอยู่กับตัวเองอยู่ลึกๆว่า ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องราวแย่ๆแบบนี้ ทำไมฉันจะต้องมาพบเจออะไรที่มันหนักเกินกว่าที่ฉันจะรับไหว เมื่อไหร่แบบทดสอบของชีวิตนี้ จะหยุดทดสอบฉันและมันจบสิ้นลงสักที รู้สึกน้อยใจกับโชคชะตาชีวิตที่ต้องพบเจอกับเรื่องราวนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางครั้งคุณมีคำถามกับตัวเองอยู่ในหัวว่า ทำความดีแล้วมันได้ดีจริงไหม การทำความดีจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า หรือแท้จริงแล้วการทำความดีสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย และเราจะศรัทธาในการทำความดีหรือทำในสิ่งที่ถูกต้องนี้ไปเพื่ออะไร วันนี้นะคะ ต้ามีเคล็ดลับในการวิธีการรับมือกับความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเรารู้สึกน้อยใจกับโชคชะตาชีวิต ที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตของเราบางอย่าง ปมของความรู้สึกเหล่านั้นที่คุณเป็นอยู่มันอยู่ตรงไหน และมันควรแก้อย่างไร ปัญหาของชีวิตของคนเรา ต้องมองว่ามันก็เหมือนกับสร้อยเส้นหนึ่งอะค่ะ ที่มันพันผูกกันเป็นปมเล็กๆอะ แต่เพราะมันเล็กมากไง เราจึงแก้ยากที่สุด หากใจเราร้อนรุ่มไปกับมัน อารมณ์เสียไปกับมันว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ และเราพยายามกระชากสร้อยนะคะ แรงๆ เพื่อให้มันหลุดออก สุดท้ายสร้อยเส้นนั้นก็จะขาด และปัญหานั้นก็ไม่ได้ถูกแก้ไขให้ตรงจุดออกไปด้วย มิหนำซ้ำ ยังพานให้ใจเราอะค่ะ ร้อนรุ่มแผดเผาไปด้วยโทสะคือความโมโหเข้าไปอีก ทางที่จะแก้ไขสร้อยเส้นนี้ให้หลุดออกอย่างง่ายดายที่สุด นั่นก็คือการที่คุณต้องเฝ้ามองมันอยู่นิ่งๆสักพัก สัก2นาทีก็ได้ ด้วยความใจเย็นมองมันอย่างพินิจพิเคราะห์ ลองแก้กันโดยทางตรงดูก่อนว่ามันสามารถทำได้ไหม โดยการใช้มือของเราในการจับหรือคลี่คลายปมมันดูว่ามันออกหรือเปล่า ถ้ายังไม่ออกก็ลองใช้วิธีตัวช่วยเสริมนั้นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นไม้จิ้มฟันอันนึง ไม้จิ้มฟันเล็กๆโง่ๆที่เราเคยคิดว่ามันมีประโยชน์แค่เพียงว่าใช้แทะเศษอาหารในปากของเรา ลองเอามันมาเสียบที่แกนกลางของปมสร้อยเส้นนั้นดู เราจะพบกับทางออกที่มันง่ายขึ้น ปมนั้นขยายออกได้ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ แต่ทำอย่างไรให้ปมนั้นมันหลุดออกจากกันล่ะ นี่แหละค่ะ คือคำถามต่อไปอีก เวลาที่เราเจอปัญหา ก็คือการที่เราใช้ปัญญาเสริมในการอาจจะใช้แรงนิดนึงในการกระทุ้งมันที่ปมให้สูงขึ้น และสุดท้ายมันก็จะหลุดออกอย่างง่ายดาย จริงๆแล้วสิ่งที่ต้าพยายามจะบอก หรือสื่อให้ทุกคนเข้าใจในภาพที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือบางครั้งอะค่ะ ปัญหาที่เราพบเจอเข้ามาในชีวิต มันจะดูใหญ่สำหรับตัวเราเวลาเรามองออกไปอะเสมอ และมันจะสร้างความหงุดหงิดใจให้เรามากๆขึ้นในเรื่องเดิมๆ ถ้าเรารู้สึกว่าปัญหานั้นมันยังไม่ถูกแก้ไขสักทีนึง ปัญหานั้นมันดูอลังการ มันดูยิ่งใหญ่ หากเราพยายามฝืนตัวเองทำในสิ่งนี้นั่นก็คือ 1 คุณอยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างใจคุณ อยากต้องสมหวัง หรือทุกสิ่งที่คุณคิดนั้น ให้อยากให้ความทุกข์นั้นน่ะมันหายไปเดี๋ยวนั้น ทำไมฉันต้องมาเจอชีวิตอะไรแบบนี้ด้วย ทำไม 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 2 คุณบีบรัดตัวเองมากไปค่ะ ให้ตัวคุณเองทำความเข้าใจกับโลกทั้งใบที่คุณถือมากเกินไป ว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้ ฉันต้องเข้มแข็งนะ เพราะบางครั้งอะค่ะ บางที่เรายอมรับตัวเอง และปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้ออกมาบ้าง หรือได้มีเวลาพูดคุยกับตัวเองอย่างจริงๆจังๆสักครั้ง ก็ทำให้ทุกอย่างในเรื่องของชีวิตที่คุณเจอนั้นน่ะ มันมีทางไปที่ง่ายขึ้น และสัมผัสได้ง่ายที่สุดเลยก็คือ ใจที่เบาสบายของคุณนั้น ใจที่เย็นลงที่ไม่ต้องแบกรับปัญหาหรืออะไรไว้เพียงลำพัง 3. คุณไม่ให้เวลากับความทุกข์ เหมือนกับที่คุณให้เวลากับความสุขของตัวเอง คือการที่คุณพยายามหนีมันตลอดหรือมากเกินไป จนบางครั้งคุณอาจจะลืมไปว่า สุขมีระยะเวลาของมันค่ะ ทุกข์ก็มีระยะเวลาของมันเช่นกัน ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวรตลอด ตอนนี้เราเศร้า เดี๋ยวสักพัก เราอาจจะนั่งหัวเราะและยิ้มแก้มปริอยู่ก็ได้ ฉะนั้นอย่าจมกับมันเยอะแยะเกินไปค่ะ จมกับมันทำไม เรื่องบางเรื่องปล่อยผ่านบ้างก็ได้ เพราะคุณไม่ได้เผชิญปัญหานั้นอยู่เพียงลำพัง ยังมีคนอีกมากมายในโลกใบนี้ที่กำลังเผชิญกับปัญหาแบบเดียวกับคุณ หรือบางครั้งเขาอาจจะพบเจอเผชิญปัญหาเหล่านั้นน่ะที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณก็ได้ พิสูจน์ง่ายๆเลย คุณลองเปิดพันทิปในทุกๆวันนี้สิคะ ปัญหามันเยอะแยะไปหมดจริงๆ และเราจะมองย้อนกลับมาว่า สิ่งที่เราพบเจอนั้น มันเศษเสี้ยวหรือเล็กนิดเดียวเอง ถ้าเทียบกับปัญหาและชีวิตของคนอื่น ทีนี้นะคะ เรามาดูวิธีแก้ไขกัน ถ้าเรารู้แล้วปมมันอยู่ตรงไหน วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดเมื่อคุณมีสภาวะและหรืออารมณ์ความรู้สึกที่ เป็นกับตัวเองอยู่ ว่าคุณไม่มีทางไปหรือทางออกกับปัญหารู้สึกน้อยใจหรือหมดหวังกับชีวิตนั่นก็คือ 1. จงให้เวลากับเวลาในการปรับจูนความรู้สึกภายในของตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการที่เราจะพาตัวเองออกจากความเศร้าหรือความทุกข์ แต่ให้พยายามยอมรับและเข้าใจ ความรู้สึกของตัวเราเองก็พอว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ 2 อย่าพยายามทำทุกอย่างให้เป็นดั่งใจเราคิดในเวลาที่เรากำลังแย่ที่สุด เพราะทุกอย่างในโลกนี้ค่ะ ไม่มีอะไรเป็นไปดั่งใจเรานึกคิด เพราะความไม่แน่นอนที่สุดของชีวิตคือความที่แน่นอนที่สุด และมันจะแย่ไปกว่านั้น ก็คือการที่คุณดึงดังกับความรู้สึกตัวเองเกินไปว่าไม่อยากทุกข์ อยากเข้มแข็ง และอยากสตรองจนคุณ ทำบางอย่างที่มันอัพเวลเกินไปอะค่ะ คือไม่ยอมรับกับมันก่อนอะ ว่าตัวเองทุกข์อยู่รู้สึกเศร้าแต่พยายามให้มันร่าเริงเกินไป หรือคุณพยายามทำทุกอย่างให้มันดีจนบางครั้ง อย่างที่ต้าบอก ถ้าเราไม่ยอมรับจุดกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เล็กๆตรงนี้ สุดท้ายแล้วคุณก็จะไปต่อกับปัญหานั้นไม่ไหวอยู่ดีค่ะ เพราะทุกอย่างมันทำข้ามสเต็ปไปหมดต่างหาก มันอาจจะต้องมีการจัดระเบียบความรู้สึกหรือความนึกคิดของตัวเราเองใหม่ก่อน ปัญหาทุกปัญหามันจะก้าวข้ามผ่านไปได้หากเรามองทุกอย่างเป็นมิติ ที่เป็นสเต็ปและสมบูรณ์ไปทีละขั้นตอน ข้ามได้สำหรับคนที่มี mindset หรือคนที่สามารถรู้สึก control มันได้และทำมันจนชินแล้ว ไม่มีอะไรยากเกินไปค่ะ และทุกคนไม่ได้เป็นตั้งแต่แรก ทุกอย่างในสิ่งแบบเนี้ยสามารถฝึกกันได้เนาะ ข้อที่3อะค่ะ จงแก้ไขปัญหายามที่เรามีสติ และใจเย็นลงแล้วกับมันเท่านั้น มันจะทำให้เราค้นพบกับปัญญาแล้วก็ความสุขสงบบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตัวเองได้ดีที่สุด ปัญหาที่เรามองหาทางออกไม่ได้ค่ะ และดูว่ามันยากที่สุดจะมีทางไปในตัวของมันเอง จากวันหนึ่งที่เรามีใจที่นิ่งพอ จากวันที่เรารู้สึกมีความสุขอยู่กับตัวเองได้ ไม่ได้เรียกร้องหรือว่าตามหาความสุขจากคนอื่นที่รอคอยให้คนอื่นมาปลอบประโลมเรา ปลอบใจเรา แต่เรามีสภาวะนิ่งที่ทบทวนกับตัวเองอะไรบางอย่างแล้วต่างหาก ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่การแก้ไขปัญหาโดยเส้นตรงค่ะหรือมันเป็นทางเดิมที่เราเคยเดินผ่านเนาะ แต่เป็นเส้นทางเดินใหม่ วิธีการใหม่ๆ หรือทางลัดในการที่เราซิกแซก ให้เราคลายเรื่องราวบางอย่างนั้นได้ต่างหาก เพราะบางครั้งอะค่ะ การที่เรามองย้อนกลับไปว่ายังมีหลายชีวิตที่ลำบากกว่าเรา เจอแบบทดสอบชีวิตที่หินกว่าเรา ทำไมเขายังผ่านมาได้ แล้วทำไมเราจะผ่านไปอีกครั้งเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้ โชคชะตาไม่เคยทำร้ายใครค่ะ นอกจากตัวเราเองเท่านั้นที่ปล่อยใจให้ทำร้ายตัวเราเอง รวยจนไม่ใช่ทำให้คนเราต่างกันนะคะ แต่สภาวะจิตใจความรู้สึกนึกคิดที่แข็งแกร่งและแข็งแรงต่างหาก ที่ทำให้คนเราต่างกัน เพราะเมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอ สภาวะจิตใจไม่คงที่ ชีวิตของเราก็พร้อมที่ยอมจำนนให้กับปัญหา ยอมจำนนให้กับโชคชะตา และเราจะปัญหาเหตุผลน่ะ โทษนั่นโทษนี่เพื่อรองรับเหตุผลของตัวเองเสมอว่าที่แท้จริงแล้วอะความผิดนั้นไม่ใช่เพราะเราทำ หรือสิ่งที่มันเป็นนั้นไม่ใช่เพราะฉัน แต่เพราะคนอื่นให้เป็น เราพยายามโทษนู่นโทษนี่ เพราะให้ตัวเองรู้สึกผิดน้อยที่สุด แต่ความเป็นจริงแล้วคือมันเกิดจากสภาวะจิตใจของเราที่แย่และจมปักกับมันไม่ยอมปล่อยมันสักทีต่างหากค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้สภาวะตัวเองอยู่ สภาวะจิตใจที่เข้มแข็งนั้นได้ ปัญหาทางตันที่คุณเคยมองไว้ว่ามันดูยาก มันจะมีทางออกและทางไปของมัน หรือถ้าคุณไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งได้ ยอมจำนนให้กับโชคชะตาเรื่องราวนั้น สภาวะจิตใจคุณจะอ่อนแอลง และคุณจะมองเห็นปัญหานั้นว่ามันใหญ่เสมอ จะมองว่าทุกอย่างทางตันไปหมดที่หาทางออกไม่ได้ และคุณจะหยุดตกอยู่ในสภาวะหลุมดำของความคิดตัวเอง หรือบางครั้งคุณเคยมีความคิดชั่ววูบ ที่ไม่ดีกับตัวเองเกิดขึ้น อย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะคิดได้ และต้าเชื่อว่า ทุกวันนี้เหมือนที่คุณเห็นในการออกข่าวออกทีวีหลายๆคน ดับชีวิตตัวเองเพราะเพียงแค่เสี้ยววินาทีความคิด หรือยอมจำนนให้ความอ่อนแอที่เขาพบเจอในปัญหานั้น และต้ามั่นใจว่า ถ้าดวงจิตวิญญาณเหล่านั้น เขาย้อนเวลากลับมาได้ เขาคงจะไม่อยากทำเช่นนั้น เพราะการรอคอยบุญกุศล การรอคอยให้ตัวเองหลุดพ้นจากพันธนาการบางอย่างมันยากมากนะคะ ผีในวันนี้ที่เราเห็นเราเข้าใจเนาะหรือดวงวิญญาณก็ตาม ก็คือคนแบบเรานี่แหละมาก่อนทั้งนั้น เราสามารถขีดเส้น โชคชะตาหรือเส้นทางชีวิตของตัวเราเองได้เสมอ ขอเพียงตั้งสติ และยอมรับกับสิ่งที่เป็น และฮึดสู้กับมันอีกครั้งค่ะ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกับมันแค่ไหน ผิดพลาดแค่ไหน ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สายเกินไปสำหรับทุกอย่างนะคะ หากเราไม่ยอมแพ้กับมันซะก่อน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการเติมพลังใจในการสู้ชีวิต ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังพบเจอกับปัญหาอะไรอยู่ อยากให้คุณรู้ไว้เสมอค่ะว่า คุณไม่ได้เผชิญสิ่งนั้นอยู่เพียงลำพัง อยู่คนเดียว คุณยังมีเพื่อนคนหนึ่งจากที่ไกลอยู่ตรงนี้เสมอ Tar The Light Talk สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะคะ หรือจะกดแชร์ด้วยก็ได้นะ